โซนราชพฤกษ์เนี่ยมีใครเจอส่วนกลางใหญ่กว่าที่นี่ บอกผมทีครับ ที่นี่คือมัณฑนาราชพฤกษ์นครอินทร์ทำเลเขาอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง แล้วก็ห้างใหญ่เซ็นทรัลเวสเกตด้วยนะ ในโซนเนี้ยผมว่าที่นี่ส่วนกลางใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ เพราะเขามีส่วนกลางกว่า หก ไร่ เขามีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่จะมานั่งเล่น นั่งทำงาน ออกกำลังกาย หรือว่ายน้ำก็ได้ และยังมีสวนขนาดใหญ่อีก สาม สวนด้วยกันครับ เขามีสนามบาสขนาดใหญ่อยู่ในสวนด้วยนะ เด็กๆ น่าจะชอบนะ พื้นที่ใหญ่ๆ กับเครื่องเล่นเยอะแบบนี้ ตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศดีสุดๆ ไปเลยครับ และบ้านที่นี่นะครับ มีให้เลือกถึง หก แบบ คือเขาจะแบ่งออกเป็น สอง ซีรีส์นะ อันแรกจะเป็นบ้านสไตล์ modern tropical ครับ และอีกซีรีส์จะเป็นสไตล์ modern minimal ครับ ดูเรียบๆวัยรุ่นหน่อย ด้านในส่วนโถงหลักของบ้านนะผมว่า space ใหญ่เลยนะ ไม่ว่าจะซีรีส์ไหนก็ตาม เวลามีเพื่อนมาบ้านเนี่ยผมว่าจุได้หลายคนดี และทุกแบบบ้านทั้งหมดนะฮะจะมีห้องชั้นล่างแบบนี้มาให้ครับ เราจะทำเป็นห้องนอน ห้องเลี้ยงลูกตอนกลางวัน หรือว่าห้องออกกำลังกายส่วนตัวแบบไหนก็ได้ครับ ห้องนอนที่ชั้นบนน่ะก็ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะห้องลูกหรือว่าห้องคุณพ่อคุณแม่ เขาจัดสัดส่วนได้ดีเลยล่ะ แล้วก็ห้องน้ำก็กว้างสว่างด้วย ผมบอกเลยนะฮะ ใครที่กำลังตามหาบ้านเดี่ยวโซนราชพฤกษ์ที่ส่วนกลางใหญ่แบบนี้ ปัจจุบันที่เปิดใหม่ๆเนี่ยแทบไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าการรวมซื้อที่ดินใหญ่ๆมาทำโครงการมันยากครับ ใครสนใจลองแวะมาดูของจริงกันได้นะ มัณฑนาราชพฤกษ์นครอินทร์ครับ